วันนี้พามาร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ที่น้องหมาเข้าได้ แบบเข้าไปนั่งในร้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องแยกโซนเลย ชื่อร้านว่าLEHANSนะคะ ร้านนี้อยู่บนเขาเลยนะคะ บรรยากาศคือเงียบสงบวิวดีมากเลยนะ แล้วที่สำคัญคือมีสนามให้น้องหมาวิ่งเล่นด้วยค่ะ พาน้องหมามาคือเขามีความสุขกันใหญ่เลยค่ะ วิ่งกันเพลินเลย แล้วร้านกาแฟเนี่ยที่อยู่ติดกันเนี่ยคือตึกก็สวยเหมือนกันนะคะ เดินถ่ายรูปได้มุมสวยๆเยอะเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นทริปแบบครอบครัวเลยจริง ๆ อาหารวันนี้ที่สั่งนะคะ เมนูของร้านที่เขาแนะนำมานะมี 3 อย่างนะคะ ซึ่งจานที่เราอยากจะบอกว่าอร่อยที่สุดก็คือพาสต้านะคะ จานนี้นานาว่ามันอร่อยจริงๆอะนะคะ อร่อยกินหมดยันซอสเลยนะคะ ตัวซอสเนี่ยรสชาติจะมีความเข้มข้นกลมกล่อมนะคะ จริงๆก็แอบคล้ายกับแกงเผ็ดของไทยนิดๆนะคะ แต่เป็นแบบอิตาเลียนเนาะคือเข้ากันมากเลยนะคะ ไม่เลี่ยนเลย แล้วพนักงานที่นี่น่ารักมากเขาชอบน้องหมากันมากเลยนะคะ เห็นเดินมาเล่นเนี่ยหลายรอบเลย มีถ่ายรูปน้องหมาเราไว้ด้วยนะ feel แบบอบอุ่นเลยอะค่ะ เหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนที่เขารักหมาเหมือนกัน ใครที่กำลังหาร้านอาหารที่ feel ดีบรรยากาศดีแล้วก็จะมาเดทมานั่งพักใจหรือว่าพาน้องหมามาเที่ยว ลองที่นี่ได้เลยนะคะ มันเป็นที่ที่ไปแล้วแบบรู้สึกดีจริง ๆ นะคะ